ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะครับก็ขณะนี้อยู่ที่อำเภอนาทวีนะฮะ ข้างหน้านะ จะมี traffic light นะฮะ FC หากเราเลี้ยวขวานะจะไป คลองแงะนะอำเภอหาดใหญ่นะคลองแงะ นะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะก็จะไปวัดถ้ำ ตลอดนะแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้นะ ปู่ นี่นะผมขอลองเลี้ยว นี่ ว่าที่การอำเภอนะฮะ นาทวีนะตรงนั้นเลยนะสิ ผมขอไปทางขวาก่อนนะสิ นี่นะ เส้นนี้ก็สามารถไปนะหากเลี้ยวซ้ายนะไปอำเภอโคกโพได้นะจังหวัดปัตตานีนะ แล้วก็เลี้ยวขวานะถนนเส้น42นะสิทางหลวงหมายเลข42นะเส้นที่ผมจะวิ่งไปนะ FC นะไปทางคลองแงะก่อนแล้วก็ยูเทิร์นกลับมานะโอเค นี่มาอัปเดตถนนหนทางนะนี่ข้างหน้าจะมีป้ายเขาบอกอยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าอำเภอ อ๋อนี่ฮะมันเลยมันด้านซ้ายเราเมื่อกี้จะมี เขาเรียกอะไรตลาดนะ FC นี่เรามาเช้าๆนะ FC นี่ เช้าๆที่อำเภอนาทวีนะเซเว่นก็มีแล้วนะ FC ด่านจังหลนตรงไปนะด่านประดังตรงไปนะ FC อ๋อเนี่ยบิ๊กซีอยู่นี่จริงๆนะนี่ นะ อันวานี่นะหอพัก เขาแค่30 กิโลนะ โอ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย นี่ปั๊มปตทด้วยถือว่าเส้นนี้นะโหดูนะ ขยายเขานี่ได้ข่าวว่าอัปเดตเส้นนี้ไปถึงนู่นนะฮะได้ข่าวว่ามีการ ทำ ถนนแล้วนะฮะขยายเลนนะเมื่อก่อนเป็น2เลนนะเดี๋ยวนี้คงจะอัปเกรดเป็น4เลนนะสิ นี่บิ๊กซีนะ เดี๋ยวผมขอ ยูเทิร์นกลับไปฝั่งนู้นบ้างนะสิ ว่ามีอะไรบ้างนะ ตรงไปยาวไปนะสิเพราะตรงนี้มันมีการอัปเดตถนนทางมีการขยายนะ ขยาย เขาเรียกอะไรขยาย ส่วนขยาย ส่วนขนานกันนะสิ โอเคไม่มีรถนะครับ ถนนโล่งมากโล่งแล้วก็กว้างนะสิ นี่ความสวยงามบนท้องถนนก็มีเยอะนะนี่ เห็นไหม มีแดดแสงอาทิตย์ออกมานะดวงอาทิตย์แสงออกมา ก็เป็นไงบ้างครับนี่ ป้ายสองทางสีเขียวแล้วมันน่าจะเปลี่ยนใหม่นะมองไม่เห็นเลยนะ FC มันเก่าเลยนะ FC นี่ นี่ตรงนี้เลยนะ ยุทธยานคุกข้างข่าวไปตรงไปนะ FC มันมองไม่ค่อยเห็นนะ มันตัวอักษรมองไม่เห็นนะป้ายเมื่อกี้นะ ตรงกลางของเรา นี่ขณะนี้ผมอยู่ที่เส้น42นะ FC 42ลองดูบริเวณนี้นะเป็นไงบ้าง ตรงไปนะวัดช้างให้นะราชบุรีราชอะไรทุกอย่าง โอเค นี่ตรงไปนะบ้านลำไพนะด่านประกอบนะโคกโพนะ โคกโพนี่48 กิโลนะ FC มันก็เลยนี่ฮะด้านซ้ายของเรานะจะเป็นเมืองนะเมืองนาทวีนะแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปนะ เป็นไงบ้างเดี๋ยววันหลังค่อยมาไปเข้าไปในเมืองด้วยนะ FC เพราะไม่มีเวลาเนี่ย ตรงไปนะไปอำเภอโคกโพธิ์เลี้ยวขวานะไปบ้าน ด่านประกอบนะหรือว่าบ้านประกอบด่านประกอบที่มีติดกับชายแดนมาเลเซียนะ FC แสงมันย้อนนะ FC มองเห็นกันหรือเปล่า FC โอเคนี่ ตอนนี้ออกจากหลุดออกจาก อำเภอเมืองนะ FC นี่ หลุดออกจากอำเภอเมืองนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมขอยูเทิร์นกลับนะเดี๋ยวตรงนี้มี barrier นะ ประมาณสักเนี่ย90 เซนติเมตรหรือว่า1 เมตรนะสิ1 เมตรแล้วครบ100นะน่าจะครบ1 เมตรนะผมว่านะ นี่ผมขอยูเทิร์นกลับนะ ข้างหน้าเราจะมีศูนย์ฮอนด้านะ แล้วก็เป็นรถยนต์นะเรามีบางจากผมยูเทิร์นกลับนะสิ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะวันนี้พามาอัปเดตนะฮะ อำเภอเมืองนาทวีนะ อัยการจังหวัดนาทวีนะ อัยการ อำเภอนาทวีนะ 3.5 กิโลตรงไปนะนี่ของอีซูนะสิ ขายรถยนต์นะ เดี๋ยวผมขอไปทาง ซ้ายแล้วกันนะ ไฟแดงนี้ก็เลี้ยวซ้ายดูนะ จะไปด่านประกอบดูนะว่า อัปเดตถนนทางนะถึงไหนแล้วนะคราวที่แล้วประมาณปีที่ผ่านมา2 ปีที่ผ่านมา3 ปีที่ผ่านมานะยังมีการทำถนนอยู่นะครับ FC นะ ขอเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะ เส้นนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ก็ถนนหนทางนะสี่ ช่องทางนะมีเซเว่นอย่างแล้วนะ เซเว่นเนี่ยนี่ ด่านประกอบนะ30 กิโลนะ FC ถึงนะครับ ที่ เริ่มจะแคบลงมานะ ก็โอเคแล้วครับ FC ตรงนี้มีชุมชนนะครับต้องระมัดระวังชะลอนะอ๋อนี่ฮะ สนามกลางอยู่ด้านขวาเรานะ FC นี่ไอ้ วิทยาลัยนะ อาชีพนาทวีด้านขวาเรานะ FC มีสุนัขอยู่ตรงกลางนะระวังด้วย ชะลอชะลอ วิ่งตัดหน้าระวังด้วยนะนี่อะไรเนี่ยโรงพยาบาลหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ อุดมศิริเวชลักษณ์นะ FC โรงพยาบาลสมเด็จนะอะไรสักอย่างนะ นี่คนขนส่งสงขลาอยู่ที่นี่ด้วยมีสาขาของนาทวีด้วยนะ ส่งขนส่งนะสงขลา ก็คงจะ มีคนขายของหน้าถนนด้วยนะ จะแวะซื้อนะข้างหน้านะมีปตทนะ500 เมตรนะครับ เห็นว่าเริ่มจะมี barrier นะเพราะว่ามีเป็นการกั้นประชาชนเพื่อที่จะในการ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างฉับพลันให้ฟรี สรุปว่าปตทนี่อยู่ยาวนะอยู่ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะ FC สิ้นสุดอ๋อนี่อยู่นอกนะครับตอนนี้เมื่อกี้สิ้นสุดของอำเภอนาทวีแล้วนะ FC ก็ถือว่าสวยงามนะกับถนน สี่เลนแล้วก็มีนะ barrier กั้นกลางนะป้องกันประชาชนนะ ยูเทิร์นกลับอย่างฉับพลันนะฮะ อันนี้บ้านดังหมูนะดังหมู มีบ้านสะท้อนนะบ้านสะท้อนก็ประมาณสัก9 กิโลนะ โหเนี่ย การยูเทิร์นก็ลำบากนะต้องระวังล็อกรถด้วยนะ FC โคกแคมีมัสยิดด้วยนะแถวนี้นะโคกแคนะ โคกแค นี่ รายการไฟฟ้านะ ถนนก็สวยงามนะ smooth มากๆเลยมีพี่เขาปั่นจักรยานด้วยเช้าๆนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ FC เนี่ยมีค่ายนะ มหาจักรเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปนะแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปนะ FC ขอบคุณนะครับ